สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูเสื้อตัวนี้นะคะ คอเขาจะลึกนะคะเนาะคอจะลึกลงมาเยอะเลยนะคะนะ ลูกค้าต้องการให้อ่าขึ้นไปอีกนะคะ ให้คอขึ้นไปอีกเนาะ ตัวนี้จะลึกนะคะ โดยการที่เราจะต้องมาเก็บนะคะ เก็บที่ไหล่นี่เลยนะคะ อ่า จะได้ไม่ต้องมาเลาะนะคะเนาะ อ่า เราจะทำวิธีง่ายๆนะคะสำหรับแม่บ้านนะคะ หรือว่าช่างมือใหม่นะคะเนาะที่รับงานแก้อะไรอย่างนี้นะคะนะ เราก็สามารถทำได้โดยการนะจับตรงนี้นะคะ อ่า เอาตรงนี้นะคะ ตรงไหล่นะคะ จุดไหล่เนาะชนกันนะคะ แล้วเราจะหากึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางหลังนะ อ่า ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเอาสั้นขึ้นไปเท่าไหร่เนาะ จะเอาคอตื้นขึ้นไปเท่าไหร่ก็ อ่า วัดได้เลยนะคะ วัดได้เลยเนาะ เอาขึ้นตามชอบใจ แต่ไม่ควรให้ให้มากกว่านิ้วครึ่งนะคะนะ อ่า ตรงนี้จะพับขึ้นไปแบบนี้นะคะ เราก็จะเย็บหายมาเนาะ เย็บเพียวหายมาเลยนะคะนะ โดยที่ไม่ต้องแก้เลย ไม่ต้องเลาะเลยนะคะ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะอ่าเย็บทับเอานะคะ ตรงไหล่เนาะ อ่า มาดูข้างในกันนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่า เป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายบางๆเนาะ อ่า เราก็จับตรงนี้เลยนะคะ ที่เราขีดไว้นะคะ เราขีดไว้ว่าเราจะเอาขึ้นเท่าไหร่นะคะ จับ อ่า ตรงไหล่นะคะนะ ประกบกันนะคะ อ่า ประกบกันเสร็จแล้วก็ใช้เข็มหมุดกลัดไว้นะคะ ตรงนี้เนาะ เราจะเย็บนะคะ เพียวหายนะคะ เพียวหายไปที่ไหล่นะคะนะ อ่า เขาดูจะหนานิดนึงนะคะ แต่เวลาเราเย็บทับแล้วมันก็ อ่า ใส่ได้นะคะเนาะ อ่า งานออกมาก็ใช้ได้นะคะ ไม่ ไม่ถึงกับหนามากนะคะนะ อ่า แบบนี้นะคะ เราก็จะเย็บเพียวหายมาเนาะ สองข้างนะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ อ่า เราจะทำวิธีง่ายๆเลยเนาะ แบบไม่ต้องเลาะนะคะ ไม่ต้องเลาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องยุ่งยากนะคะเนาะ เนี่ย เย็บจากจุดนี้นะคะ เพียวเพียวหายไปนะคะนะ อาจจะเย็บด้านคอก่อนก็ได้ หรือว่าด้านไหล่มาก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองด้านเลยเนาะ อ่า เริ่มนะคะ เริ่มตั้งแต่จุดไหล่เลยนะคะนะ จุดไหล่มาเลยนะคะ มาถึงเส้นคอนะคะ อ่า ที่เรากลัดไว้ตรงนี้นะคะนะ เราเย็บมาเลยนะคะ อ่า ย้ำหัวย้ำท้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหลุดนะคะเนาะ ถ้าเราไม่ย้ำนะ อ่า เย็บมาเลยนะคะ แบบนี้ใช้ได้นะคะ ทำมาหลายตัวแล้วเนาะ ก็ใช้ได้นะคะนะ วิธีนี้นะคะ วิธีง่ายๆนะ อ่า ไม่มีจักรก็สามารถทำได้นะคะ แบบนี้เนาะ เราเก็บคอขึ้นนะคะ เก็บคอขึ้นโดยที่ไม่ต้องเลาะเลยนะคะนะ อ่า ได้แล้วนะคะ อ่า เราก็เย็บสองด้านนะคะ เหมือนกันเนาะ อ่า นะคะ มันก็จะเพียวหายไปที่ที่ไหล่นะคะเนาะ อ่า ตรงนี้นะ เราก็ อ่า จัดการเดินทับเลยนะคะนะ เดินกดไว้นะคะ โดยการเอา อ่า กรรไกรหรือว่าทองเหลืองนะคะ มาทุบนะคะ ให้เขาแบนนิดนึงนะคะ จะได้เย็บง่ายเนาะ ไม่หนามากนะคะนะ ก็ทำสองข้างนะคะ ให้เหมือนกันเลยนะคะเนาะเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ สองข้างเลยนะคะ กลัดไว้นะคะ แล้วก็นำไปเย็บนะคะ เวลาเย็บเราก็จะเย็บด้านที่ เห็นนะคะ เห็นตะเข็บไหล่เนาะ อ่าเราจะเรียบนะคะ เรียบเลาะๆด้านข้างๆกับตะเข็บไหล่นะคะนะ ตรงนี้นะ อ่า เอาตะเข็บไหล่เป็นหลักเลยนะคะนะ ให้เขาเพียวหายมานะคะ เพียวหายมาเนาะ รับรองว่าไม่ยุ่งยากนะคะเนาะทำทำง่ายง่ายมากนะคะนะ แล้วก็สามารถใส่ใส่ได้จริงด้วยเนาะ ทุบก่อนนะคะ เวลาเราทุบแล้วเราจะเย็บง่ายนะคะนะ ผ้าเขาจะเอ่อจะบางนะคะ จะบางลงเนาะ อาจจะนุ่มด้วยนะคะ เวลาเย็บเข็มจักรจะไม่หักนะคะเนาะเออเวลาเราหาสันกรรไกรหรือว่าทองเหลืองนะคะ มาทุบตรงที่หนาๆอ่าบริเวณนี้ก็เย็บเรียบมานะคะ ให้เพียวหายนะคะ เพียวหายมาที่ไหล่เนาะ อลองทำดูนะคะ ทุกคนเนาะช่างมือใหม่นะคะ หรือว่า อ่าแม่บ้านนะคะเนาะไม่มีจักรก็สามารถทำได้นะคะ ใช้มือเย็บได้เลยนะคะ แบบนี้เนาะ ใช้มือสอยได้เลยนะคะนะ งานออกมาก็จะใช้ได้เลยนะคะเนาะก็ทุบเขานิดนึงนะคะ ทุบให้อ่าผ้าเขาบางนิดนึงเนาะตรงตรงไหล่นะคะเนาะ อ่าเป็นตะเข็บนะคะ ตะเข็บตรงนี้เขาจะหนานิดนึงนะคะ เราก็ใช้อะไรทุบเอานะ อ่าจากนั้นก็เย็บนะคะ เย็บทับเลยเนาะ อ่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะ สามารถทำเองได้นะคะนะ อ่าไม่ต้องไปจ้างก็ได้เนาะ อ่าทำเองนะคะแม่บ้านเนาะเวลาเจอเสื้อที่อ่าคอคอยืดหรือว่าคอลึกนะคะนะ สามารถจะเก็บตรงไหล่นี้ขึ้นไปได้เลยนะคะเนาะ เห็นไหมคะนะก็ตื้นขึ้นไปนะคะเนาะ ตื้นขึ้นไปแล้วก็ดูดีด้วยนะคะนะอ่าดูเหมือนเดิมนะคะเนาะไม่เสียทรงด้วยเนาะ นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอ่าเสื้อที่คอลึกคอกว้างนะคะนะเราก็สามารถเก็บตรงนี้ได้เนาะ ไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ